ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม DIMENSION_ZONE นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Griffin นะครับ เป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้าเที่ยงคืนนี้เลยนะครับ เป็นกิจกรรมนี้นะครับ นี่นะครับ เจ้าตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Griffin นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสีแดงนะครับ กับตัวสีฟ้านะครับ สีแดงก็จะบวก stat เป็น damage สอง แม่นยำหนึ่งนะครับ ส่วนตัวสีฟ้านะครับ ก็จะบวกเป็นความเร็ว reload หนึ่ง แม่นยำสอง ลดระยะนะครับ แล้วก็จะมีพวกของอื่นๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเอาเป็นเจ้าตัวสีแดงนะครับ ว่าเราจะหมดไปกี่เพชร เราก็เตรียมเพชรมาที่ อ่า พันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพชรนะครับ ดูครับว่าจะพอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มได้ หรือว่าถ้าไม่พอมันจะขาดอีกกี่เพชร เออ ประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยว่าเรานั้นจะหมดกันไปกี่เพชร ปะ เริ่มด้วยที่ เจ็ดสิบห้า เพชรแรก มา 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 โอ้โห สิบไม่ออกเลยนะ ห้าก็ไม่ออก ผมว่านี่แหละ ผมว่าเราเริ่มได้กินตุ่ๆแล้วว่าแบบมันจะเกลือ ไปเลยไปเลย อันนี้เราไปเลย ยาวๆครับ เพราะว่าก็ เอ้ย ตะกี้สิบออก เอ้ย ผมว่าเราอาจจะแบบมีดวงนิดหน่อยก็ได้ ปาปากดไปเลย อืม หนึ่งเน้นๆ <laughs> เกลือเน้นๆ ปืนไม่ออกเลยเหรอ โอ้โห หนึ่งออก หนึ่งออก หนึ่ง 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 หนึ่งอีกแล้ว โอ้โห สามออกอันเดียวเองตะกี้ โอ้โห เกจาด ห้าออก ห้าออก หนึ่งออก สิบออก เฮ้ย ผมอาจจะมีดวงแล้วก็ได้ ผมอาจจะมีดวงแล้วก็ได้ หนึ่งออก โอ้โห สามออก หนึ่ง โอ้โห อันนี้เขาเรียกมีดวงไหมเนี่ย ไปเลย ไปเลย ปืนไม่ออกจริงๆฮะ ผมเหลือ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรแล้วด้วยดิ สงสัยผมว่าน่าจะไม่พอ เราเพิ่งได้แค่ ร้อยสี่สิบเจ็ด เอ้ย ร้อยสี่สิบแปด โทเค็นเองเองนะครับ อืม มารอบสุดท้าย ปืนไม่ออกให้หน่อยเหรอ แบบสีฟ้าอันนึงก็ได้ เออ อะไรเงี้ย อืม ไม่ออกเลยครับ ยี่สิบห้ากับห้าสิบไม่ออกให้ผมเลยอะ ดูดิ ตอนนี้ผมมี ร้อยหกสิบสี่ละ ดูเหมือนจะไม่พอด้วย โอ้โห ไม่พอจริงด้วย สุ่มเจ็ดเจ็ดไปก่อน ไม่ออกเลยนะเนี่ย ได้หนึ่งหนึ่งเลยอะ นี่เพชรผมก็หมดแล้วนะ เราก็ได้มาทั้งหมด ร้อยเก้าสิบ โทเค็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเติมเพชรเพิ่มนะครับ โอเคครับ เราก็กลับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ไปเติมเพิ่มมาอีก ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรนะครับ เพื่อมาหมุนอีกสิบรอบนะครับ อีกสิบรอบผมก็ได้เจ้าตัวเป็นกิฟฟินสีแดงแล้วนะครับ ไปะ เรามาเอากันเลย สามออก หนึ่งออก หนึ่งออก หนึ่ง โหสาม หนึ่ง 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 โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยนี่ครับ ผมก็ได้แล้วครับ เจ้าตัว เอ็ม สี่ หนึ่ง Griffin นะครับ ซึ่งเป็นปืนตำนานเลยนะครับ ตำนานที่แบบ นานมากเลยนะครับ กว่าจะกลับมาก็นี่ครับมาแล้วนะครับ เหมือนจะมาไล่ๆท้ายกับสกายท่านหรือเปล่า เพราะสกายท่านก็นานอยู่นะครับกว่าจะมา นี่นะครับ ก็เป็นเจ้าตัว เอ็ม สี่ หนึ่ง Griffin นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู stat กันชัดเลยว่า stat บวกอะไรบ้าง ดีไหม หมดไปกี่เพชร นี่นะครับก็ จะเป็นบวก damage สอง แม่นยำหนึ่ง ลด magazine นะครับ ผมว่าก็ดีเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Griffin ตัวนี้นะครับ ก็ เพชรที่ผมเสียไปทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับ ก็ไม่แพงมากครับสำหรับเจ้าตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็ ไปจัดกันได้นะครับ นานๆจะกลับมาทีนะครับ เจ้าตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็ไม่ขออะไรมากนะ ขอแค่ ห้าสิบไลค์นะครับ ก็โอเคแล้ว ส่วน เออ ผมลืมบอกไปว่า ผมมีกิจกรรมนะครับ ห้าสิบ ซับ ผมจะทำการแจกอั่งเปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นอั่งเปาแบบจิบจิบจอยๆก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าช่องผมโตมากกว่านี้ ผมก็อาจจะแจกมากกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมให้เยอะกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ